Cross
Cross
Cross เดี๋ยวนี้รุ่นไหนก็ cross กันเนาะจะเยอะแยะไปไหนเนี่ย
เออใช่เธอจะมา cross กับฉันไหมล่ะ
ว้ายกล้าเนาะ
ก็อย่างที่รู้ๆกันน่ะว่าตอนนี้กระแสรถ crossover กำลังมาแรงแต่มันก็ไม่ได้ดูลุยอะไรขนาดเท่ากับรถ 4 wheel ปะ
ใช่ มันก็เหมือนเราใส่ชุดแฟชั่นอะไรประมาณนี้แหละ
ก็อย่างของแบรนด์เรา Suzuki XL7 ก็เหมือนเอา Ertiga เอามาแต่งยกสูงปรับนิดปรับหน่อยก็เหมือนรถสไตล์ cross แล้วปะ
แต่ถ้าเป็นเล็กนะเล็กเลือกรุ่น Ertiga ดีกว่าเพราะเราไม่ได้เน้นลุยอะไรขนาดนั้นเน้นเดินทางในเมืองกับครอบครัวแถมราคายังถูกกว่ารุ่น XL7 น่ะตั้ง 54,000 บาทแถมส่วนลดที่เขามีให้มายังได้มากกว่าแบบจุกๆอีกจ้า
งกแหละดูออก
งั้นวันนี้เราลองเอางบส่วนต่างมาแต่งเจ้าตัว Ertiga กันดูหน่อยตามใจพวกเราเลยว่ามันจะออกมาได้ประมาณไหนไป
แท้แดนนี่ไงเริ่มจากเบ้าหน้า
เรื่องเบ้าหน้างานถนัดหนูสังเกตได้จากกระจังหน้าลายสปอร์ตพร้อมโลโก้สีดำด้วยจ้า
ว้าวเก๋สุดๆ
ใช่แถมใส่ชุดแต่งชุดเนี้ยก็สวยดีนะมีคิ้วล้อเหมือน XL7 เลยใส่หลังคาดำด้วยนะพี่ว่ามันทำให้รถดูเท่มีมิติมากขึ้น
พี่
ฮะ
มาดูข้างในตัวรถกันดีกว่า เบาะสีนี้สีสวยเวอร์มองแวบแรกเนี่ยนึกว่ารถยุโรปเลยนะเนี่ย
อืมใช่
เย็บตะเข็บก็สวยมากและสีนี้มันยังทำให้รถดูกว้างมากขึ้นด้วยนะพี่
เธอสองคนน่ะนั่งแถวหน้ากันไปเลยนะฉันจะนั่งแถวกลางนี่แหละเพราะฉันน่ะคอซีรีส์ไม่ชอบการขับรถจ้ะ
โอ้ ได้สองจอเลยเหรอเนี่ย
ก็แน่นอนก็จะได้ต่างคนต่างดูไม่ต้องแย่งกันไง
น่าอิจฉาใช่ข้างหลังเนี่ย
เนี่ยแถมยังเสียบหูฟังได้ด้วยนะไม่ว่าจะเป็นหูฟังแบบใช้สายหรือไร้สายอ่ะก็ได้หมดไม่ติดจ้า
อืม
และไฮไลท์สุดท้ายนี่แหละก็ประตูท้ายไฟฟ้า พอรถครอบครัวต้องสะดวกสบายนิดหน่อยอย่างเงี้ยเวลาไปเที่ยวหรือไปช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
สำหรับใครที่ชอบ crossover XL7 ก็ตอบโจทย์ไปเลยจ้า
แต่ถ้าใครที่เน้นใช้งานอยู่ในเมืองกับครอบครัว
ในงบที่ประหยัดประหยัดแบบนี้ Ertiga เลยจ้าจะแต่งยังไงก็ไม่ต้องคิดเยอะ
สำหรับลูกค้าท่านใดต้องการแต่งแบบไหนเข้ามาสอบถามพวกเราได้ที่ Suzuki Maharaj Chanthaburi และอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
ให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราทั้ง3คนขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย